โอ้ ล้อหน้าตกหลุมแล้วครับทุกคนดูครับ ให้มาขนยูคานะครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็ เอ้ย ไม่ใช่ สวัสดี เดี๋ยวจะสวัสดีเป็นภาษาเขมรนะครับ ที่มีคนเขาขอมานะครับ ก็จัดให้ครับ โอเคนะครับ กราบสวัสดีแมวบองปูนมา นี่ก็ โอ้ កាត់ឈើ កាត់ឈើ มารอบสระนี่ พูดดี <laughs> ตัดไม้นะครับ รอบสระนี้นะครับ ก็ นี่ ก็ตัดเมื่อวานนะครับ ขนไม่ทันนะครับ ก็ตัดตั้งแต่เที่ยงนะ ก็ถือว่าตัดวันหนึ่งขนวันหนึ่งนะครับ ก็ไม่ถึงวันนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูไอ้ทางลื่นจัดๆ นี่นะครับ มาเมื่อกี้ก็ขายรอบแรกก็อาจจะจัดๆ นิดนึง โอเคนะครับ เฮ้ย ถือกล้องให้หน่อย ดูมันเอาน้ำสะอาดไปเล่น จะหมากดอเลย นี่ อาจโชว์พุงด้วย
โอ้ เครื่องจะดับครับ เดี๋ยว ว้าย รองเท้าตกอ่ะ เท้าขาดไอ้เหี้ย
นะครับ ตอนนี้ก็ โอ้ ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้ได้กี่ตันนะ เดี๋ยวปิดท้ายก่อน เฮ้ย มาดึงทางนี้ เอา ปิดท้ายก่อน โอ้ ปิดยากเหลือเกิน เอา หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ไอ้สัตว์ไปแต่โคก ไอ้เหี้ย เอา ไม่ต้องปิดหรอก ช่างมัน
เน็ตแล้วมั้ง
เน็ตแล้ว ไป ไป ลง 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 แน่นอยู่ แน่นอยู่ นี่ครับ ลูกน้องผมนะครับ ไอ้เบาหวานนะ
ความดัน
เอ้ย ความดัน ความดัน เอา เรียกผิดขอโทษ
ปิดเลย ปิดคลิป ปิดคลิป
นะครับ โอ้
ไปขายที่โรงงาน
อะไหล่แต่งหายหมดแล้วครับ รถคันนี้ โอเคนะครับ คลิปของผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ เอาไปขายซื้อเหล้ากินหมดแล้ว โอเค สวัสดีครับ
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes
Cut me off.
Mental freeze.
Make out like it never happened, but that we were nothing. I don't even need your love. You treat me like a stranger and I feel so rough. No, you didn't have to stoop so low. Have your friends collect your records and then change your number. Guess that I don't need that though. Now you're just somebody that I used to know.